เจิด เรามีเรื่องจะปรึกษา
เรื่องอะไร
คือยายเราป่วยไม่สบายเข้าโรงบาล เราต้องการใช้เงินไปรักษา เราควรทำยังไงดี
เราก็ไม่รู้เหมือนกัน
แก้วเห็นเงินไหม
เงินอะไร
เงินที่เราจะเอาไปทำเสื้อรุ่นอะ
ไม่เห็นนะ
เพื่อนๆเห็นไหม
หรือว่ารอดจะเป็นคนเอาไป
เราไม่ได้เอาไป
นายนั่นแหละเอาไป
เราไม่ได้เอาไป
ไหนเอากระเป๋ามาดูซิ
ชิบหายเลย เบิด นี่เขียวไป
ไม่เห็นว่ะ ใครเป็นคนเอาไปวะ
นั่นสิใครเอาไป
รอดนี่เงินอะไรอ่ะ เงินห้องใช่ไหม
ทำไมแกเป็นคนแบบนี้วะ ไอ้ขี้ขโมย เรื่องนี้ต้องไปบอกครูแน่
เราไม่ได้เอาไป ไอ้มืดเป็นคนเอาไป เราเห็นมันเอาซ่อนไว้ในห้องน้ำ
เราไม่เชื่อนี่ไงหลักฐาน แกนั่นแหละเป็นคนเอาไปมีหลักฐานไหม
รอดไม่ได้เอาไป เรามีหลักฐาน
เฮ้ยมืดนายทำอะไรอ่ะ
เฮ้ยไม่ได้ทำ
นี่มันเงินห้อง
เฮ้ยไม่คือเรา
นายเอาไปเหรอ
ไม่ไม่ได้เอาไป
เฮ้ยเฮ้ย
รอดเราขอโทษนะที่เข้าใจแกผิดอะ
เราก็ขอโทษด้วยนะ
เราด้วยนะ
ไม่เป็นไรหรอก เราให้อภัยทุกคน
ยายเราเคยสอนไว้ว่า อะไรที่ไม่ใช่ของของเรา ห้ามเอาไปเด็ดขาด และอย่ายุ่งเกี่ยวกับสิ่งไม่ดี